เสร็จแล้วนะคะซึมยังซึมอยู่เลยโอ้ยเหมือนไม่ใช่หมอกเลยว่ะเธอดูดิ
อืม นี่แหละ
โอ้ยดูดูดู หมอยเลย อันนี้คือมันยังไม่ค่อยมีแรงใช่ปะ เดี๋ยวมันจะมีแรงขึ้นมาเองใช่ไหม
อืม
เบลที่รักปะ
อืมครับ เดี๋ยวออน
หมอเขาเย็บเร็วมากเลยอะ สามคนอะหมอ หมอสองคนมั้งพยาบาล
ถ้าพันแผลเท่เดียว
อืมผ้าพันแผลโคตรเปรียวเลยอะดูดิ
ลายคำโม
เย็บหน้าเย็บหลังเลยนะคะแขนอะคือมันบวมมากเพราะว่ามันไปโดนตรงเส้นเลือดพอดีแล้วมันก็เลยแบบบวมแผลมันลึกแผลมันฉีกขาดออกมาอย่างนี้เลยนะคะ พี่หมอกโดนหมากัดติดสัตว์แล้วก็ออกไปหน้าหมู่บ้านไปแย่งตัวเมียกันแล้วก็โดน โดนหมากัด กลับมาเลย ซึมเลยอ่ะมันเนี่ย ไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนี่คืออันนี้คือยังไม่ได้สติใช่ปะ คือได้สติแล้วแต่ว่ายังไม่ ยังไม่รู้เรื่องเยอะ อืม นี่ตัวเล็ก เดี๋ยวหนูเรียกพวกมันอ่ะ
ไปกันหมดแล้วมั้ง
เตี้ย เตี้ย เตี้ย
ไปกันหมดแล้วแหละ อืม
ที่เรามาอุ้มมันเขาไม่ต้องเอาบ้านเอารถเข้าบ้านหรอกวันนี้เอารถไปข้างนอก ยังไม่ฟื้นตัวใช่ เดี๋ยวรอให้แฟนมาอุ้ม
จะหาผ้าหมอ
ซึมเลยลูก ดูดิ ไม่ขยับตัวเลยหมดฤทธิ์เลยเนี่ย ดูดูเขาจะพยายามลุกนะคะแต่ว่าเขาไม่มีแรงลุก โอ้ โอ้ยหมดเรี่ยวหมดแรงลูกเจอค่อยๆแขนแขนเจ็บ
รู้แล้วรู้แล้ว โอ้ย มามา
ฉี่มันแตกเหรอโอ้ยมือหนูก็ไปด้วยโอ้โห โอ้โอ้โอ้ เอาผ้าปูให้มัน
นี่ไงนี่ไง
อืมแล้วปิดประตูบ้านเลยมันจะได้หมดฤทธิ์ เลียน เลียน โอ้ยกูละปวดหัว อยู่นั่นแหละลูกเอาไม่ต้องลุกไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุกไม่ต้องลุกพยายามลุกตาม ไปกัดกับอีกตัวนึงอีก นอนลูกนอนนอนนอนไม่ต้องลุกนะ นอนนี่แหละมาเลยเตี้ย
ไป
เผลอไปได้ เข้าบ้านไปเลย เนี่ยไม่ต้องรถเข้าบ้านหรอกหนูอยู่เนี่ยลูก ถุงยางอยู่ในรถนะที่รักเอาลงมาด้วยนะคะ ไม่ต้องตามไปนู่นเลย โอ้ซึมเลยค่ะ นี่ไงเข้าบ้านอ๋อหมายถึงเข้าไปในบ้านใช่ไหมถ้าเกิดเข้าไปในบ้านอ่ะเดี๋ยวของตรงสต็อกมันก็มีไง หมอกมันขนยาวจ๋าไม่อยากให้แบบเอาไปปนกันอะไรอย่างงี้ไงคะ ตอนนี้สต็อกของในบ้านเต็มเลยอ่ะอืมมันวุ่นวายมากเลยอ่ะ อ๋อ ที่เรามาปิดประตูตรงนี้มาเดี๋ยวหนูล็อกรถให้ อันนี้ก็อยู่ในบ้านแต่ว่าเดี๋ยวล็อกประตูหน้าบ้านเอาหมอกออกนอกบ้านไม่ได้หรอก ไม่มีแรงดูดูดูพยายามลุกเดี๋ยวดูนะ ดูเขา โอ้ยเลื่อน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 ลูกโอ้ยเลื่อนแล้วลูกเธอปล่อยให้มันพยายามเดินมา
ปล่อยไปเถอะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันกินน้ำเปล่า
เขากำลังมึนๆอยู่ใช่ปะนี่นี่น้ำอยู่นี่ลูก น้ำหนูอยู่นี่ โอ้ยเห็นสภาพมันสงสารนะแซม มันกำลังงงๆกับตัวเองอยู่อ่ะ
โดนยาอยู่
อืม กรงใส่ไม่ได้เลยค่ะหมอกเป็นหมาที่อยู่ในกรงไม่ได้เลยถ้าอยู่ในกรงหมอหมอกเสียงดังมาก แล้วคือบ้านตอนนี้ที่จ๋าอยู่อ่ะมันเป็นทาวน์โฮมไง ทาวน์โฮมมันจะแบบอะไรนี่เธอมือถือเขาไอไอโฟนเลยใช่ คือทาวน์โฮมอ่ะอะไรนิดอะไรหน่อยก็จะแบบ ที่เราเปิดไฟหน้าบ้านให้หนูนี่
หมดแล้ว
แบบทาวน์โฮมอ่ะ อะไรนิดอะไรหน่อยก็จะแบบเออเสียงมันถึงกันแล้วอ่ะ ก็เลยแบบเดี๋ยวรอย้ายบ้านย้ายบ้านทีนี้มีที่ให้หมอกอยู่สบายทำบ้านให้หมอก เออไม่ต้องมาอยู่แบบ
หิวน้ำเปล่า
อย่างนี้อืมให้มันกินน้ำมันเพิ่งตื่น
กินยังไงวะเนี่ย
เพิ่งตื่นจากยามาแล้วมันจะไอ้นี่ไง เย็บแม่ เย็บเลยอะแผลไปเลอะเลย
เนาะ
มันมึนยาสลบยังไงเหมือนในบังเอิญอะ
โอ้มันก็ยังมึนๆอยู่เนี่ย เย็บมันก็จะได้หายไวหน่อย
แม่โอบมันเลย
โอ้ยลูกแม่ โอ้ หมอกลูกเป็นไรลูก โอ้เดี๋ยวก็หายแล้วนะ จ๋า
ไม่มันกำลังมึนๆอยู่พยายามดูดูดู
จ๋าไปฉีด
หางกระดิกนะหางกระดิก
เออรู้เขารู้
รู้หางกระดิกนะแต่ว่าแบบ
โอ
ลุกไม่ไห้ว
เดี๋ยวหายแล้วนะลูกจ๋าเอาไปฉีดยาเดี๋ยวก็หายเนาะ
อืม มึนยาเขาอยู่ค่ะใช่มึนยาอยู่เขาพยายามฝืนพยายามลุกอยู่เขาลุกไม่ไหว
อืม
อืม อันเนี้ยถอดไม่ได้เลยค่ะเพราะว่าถ้าถอดปุ๊บเนี่ยเขาจะเลียแผลทันที
เดี๋ยวเรียกแผล
แล้วหมายังหมอกมันเป็นหมาฉลาดมากเชื่อไหมว่าจะเอาเอาเอาไอ้นี่ไอเนี้ยเอาไม่อยู่
โอ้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 ลูกตัวโอ้นอนลูกนอน
ปล่อยปล่อยแม่ปล่อยให้มันพยายามลุกไปมันฝืนยาอยู่จะได้สติ
นอนลูกนอนโอ้ยโถจังเลยลูกแม่
เนี่ยเห็นไหมพยายามถอด แล้วหมอกมันเป็นหมาที่ฉลาดมากเดี๋ยวดูนะมันอะหาวิธีถอดจนได้ ถอดไม่ได้มันก็กัด
โอ้ยยังปีนเหมือนคนเลย
กัดจนขาดอะไอเนี่ยอืม พรุ่งนี้วิ่งป๋อเลยเออ รู้เรื่องแต่มึนยาอยู่ หนูจะลุกมากินน้ำไหมลูกอืม อืมอยากกินน้ำนะน่าหิวน้ำอาจจะลุกไม่ไหว นอนไปก่อนนะ อยากเอาอะไรดูเดี๋ยวมานี่ รีบมาโทรศัพท์ไปชาร์จแบตก่อน โอ้ยว่าพยายามลุกพยายามลุก โอ้ยโอ้ยโอ้ย อืม มันมึนยา มองมึนยาไม่กล้าทิ้งไว้อะ แม่มันอยากกินน้ำแต่มันลุกไม่ไหวอ่ะ
เอาใส่หลอดกาแฟป้อนได้ไหมลูก
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวมันฟื้นมามันก็กินนะลูกแม่ทอดไก่ให้มันแล้ว
อันนี้กินได้ค่ะเอานี้ใส่ไว้กินได้เดี๋ยวเขาจะเอาหน้าครอบลงไปเองค่ะ อืม
คนนะแม่ไปเปิดเฟซมันว่าจ๋าแม่โคตรเจ็บใจเลยโคตรโมโหเลย
ทำไมใครด่าใจอะ
มันว่าจ๋าจะสร้างภาพอะไรต่ออะไร
ด่าในไหนอะ
ด่าในเฟซจ๋าไงแม่เห็นไงเมื่อเช้าเลยมาด่า คนเราอ่ะ
แม่ไปไหนอีก
ไม่ทำ ไม่ทำคุณงามความดีแล้วไปด่าคนอื่น
แม่ไปไหนอะ
ฮะ
นี่ไปไหนเนี่ย